ทุกคนไปได้ถั่วต้มมาถุงยักษ์มาก โอ้ เต็มจานเลยทุกคน เม็ดเขาทุกคนใหญ่ๆ แบบนี้เลย อื้อหือ นี่คือเอามาหลายวันแล้วนะ เพิ่งได้ทำคลิปทุกคน แช่ตู้เย็นไว้ อื้อหือ หวาน หวานกรอบ เหมือนเขาคัดพิเศษเลยอะ ใหญ่ทุกฝักอะ ฝักใหญ่ๆ ยาวๆ คัดพิเศษมาเลยอะ น่ากินมาก กรอบแล้วก็มีน้ำฉ่ำๆ หวานๆ หวานมันอร่อยอะทุกคน ซื้อไปก็คือเขาต้มให้เบ็ดเสร็จแล้ว กินได้เลย ไม่ต้องไปล้างน้ำ ไม่ต้องไปต้ม ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นแล้วอะทุกคน พร้อมกิน ใครอยากให้ญาติพี่น้องได้กิน สั่งส่งไปให้ได้เลย กินได้เลย จัดไปเลยเจ้านี้ เม็ดใหญ่ๆ ฝักยาวๆ คัดพิเศษ น้ำมันหวานอะ เม็ดมันก็กรอบ ต้มกำลังดี ใครชอบกินเปื่อยๆ ต้องไปต้มเพิ่มนะ แต่กรอบแบบนี้อร่อย เนี่ย เม็ดใหญ่ทุกฝักเลยอะ แช่ตู้เย็นก่อนกินอะ น้ำมันจะอยู่ในเม็ดอะ เวลามันแตกออกมามันหวานมาก อร่อยเพลินมาก อยู่ในตู้เย็นได้เกือบอาทิตย์อยู่นะ ดูเม็ด เม็ดเรียงกัน มันมาก หยุดไม่ได้ วงปาร์ตี้เนี่ย ปาร์ตี้ต้องมีถั่ว แกะกันมันเพลินอ่ะ หยุดไม่ได้เลย ทุกคน ใครอยากกิน เขามีเนี่ย กันชื้นกันเสียมาให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวเน่าเสียเลย สั่งมาเลยทุกคน อยู่ในตู้เย็นมาประมาณ 4 วันละ ช่วงนี้กินยังกรอบอร่อยเหมือนเดิม แล้วน้ำข้างในเขาอะฉ่ำหวานมาก อร่อยมาก ต้องลองทุกคน พิกัดในตะกร้าเลยจ้า